เผยสภาพห้องขังในเรือนจำบอสดิไอคอนถูกจับแยกห้องละ 2-3 คนเริ่มปรับตัวได้ วันที่ 24 ตุลาคม 67 นางกนกวรรณ จิ๋วเชื้อพันธ์ ผอ.กองทัณฑวิทยารักษาราชการแทนผอ.ทัณฑสถานหญิงกลาง และในฐานะรองโฆษกกรมราชทัณฑ์ เปิดเผยว่าสำหรับอาการล่าสุดของบรรดาบอสชายและบอสหญิง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจการปรับตัว การรับประทานอาหารนั้นทุกคนเริ่มปรับตัวได้มีความเครียดน้อยลง และจนถึงปัจจุบันนี้ยังไม่มีใครเจ็บป่วย ส่วนวันนี้คือวันเยี่ยมญาติเป็นวันแรกสำหรับบรรดาบอสชายหลังครบกำหนดระยะเวลาการกักโรคโควิด -19 ทำให้ทั้งหมดจะถูกย้ายไปยังแดนควบคุมผู้ต้องขังระหว่างพิจารณาคดีห้องละ 2-3 คน แต่ไม่ขอเปิดเผยเลขแดนเพื่อความปลอดภัย ขณะที่บรรดาบอสหญิงที่ครบกักโรคโควิด -19 ตั้งแต่วันที่ 22 ตุลาคม 2567 นั้น ถูกย้ายเข้าแดนควบคุมระหว่างพิจารณาคดีเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ข้อมูลการตีเยี่ยมญาติของบรรดาบอสชายและบอสหญิงตนไม่สามารถเปิดเผยได้ เพราะผู้ต้องขังไม่อนุญาตให้มีการเปิดเผยสู่สาธารณะ สำหรับบรรยากาศบริเวณห้องเยี่ยมญาติพบว่าห้องเยี่ยมญาติมีทั้งหมด 7 ห้องโดย 1 ห้องมี 4 เก้าอี้และนั่งห่างกัน 1 ช่วงแขน การพูดคุยของญาติและผู้ต้องขังจะมีซี่กรงกั้นกลางไว้และใช้โทรศัพท์คล้ายโทรศัพท์บ้านในอดีตในการสื่อสารระหว่างกัน และต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา นอกจากนี้การจะเข้าเยี่ยมญาติณเรือนจำทุกคนต้องลงทะเบียนเยี่ยมบริเวณจุดคัดกรองที่ด้านหน้าเรือนจำเพื่อตรวจสอบและลงทะเบียนขอเยี่ยมผู้ต้องขังและเพื่อตรวจเอกสารต่างๆก่อนและต้องเป็นบุคคลที่อยู่ใน10รายชื่อที่ผู้ต้องขังแจ้งไว้เมื่อตรวจเอกสารเสร็จสิ้นจะได้รับใบคิวที่จะระบุรอบเวลาการตีเยี่ยมและเลขเครื่องที่จะใช้ในการเยี่ยม โดยการเยี่ยมญาติกำหนดเวลาเพียง 20 นาทีต่อคน ขณะที่ห้องขวาสุดถัดจากห้องเยี่ยมญาติผู้ต้องขังจะเป็นห้องงานเยี่ยมญาติผ่านแอปพลิเคชันไลน์ส่วนตรงข้ามกับห้องเยี่ยมญาติที่เรือนจำจะเป็นร้านสงเคราะห์ผู้ต้องขัง ซึ่งมีการจัดจำหน่ายทั้งของกินของใช้ถัดเข้าไปด้านในคือห้องรับฝากเงินผู้ต้องขังและตรงข้ามห้องรับฝากเงินผู้ต้องขังคือห้องทนายความและล่ามมีจำนวน3ห้องทั้งนี้ก่อนเข้าเยี่ยมญาติในห้อง ทุกคนจะต้องเก็บเครื่องมือสื่อสารไว้ในล็อกเกอร์ ส่วนเมนูอาหารวันนี้ของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร 24 ตุลาคม 2567 มื้อเช้าเป็นเมนูแกงจืดไก่ใส่ผักและข้าวสวยส่วนมื้อกลางวันเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่น้ำไก่ใส่ผัก ขณะที่มื้อเย็นเป็นเมนูแกงเผ็ดปลา หมูใส่ผักปลาทอดขมิ้นและข้าวสวยอ่านข่าวต้นฉบับได้ที่ข่าวสด